เนื่องจากมีพื้นที่อ่างเก็บน้ำของโครงการห้วยสมงอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดปราจีนบุรีบางส่วนอยู่ในเขตมรดกโลกทางธรรมชาติ ทำให้คณะกรรมการมรดกโลกมีข้อห่วงกังวลว่าการก่อสร้างโครงการอาจจะมีผลกระทบต่อพื้นที่มรดกโลก และทางประเทศไทยจึงได้ส่งรายงานวิเคราะห์ผลกระทบและรายงานชี้แจงต่อคณะกรรมการมรดกโลก โดยได้ยืนยันความชัดเจนของแผนปฏิบัติการป้องกันแก้ไขผลกระทบ และมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันดำเนินการอย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งนี้ในรายงานมีเนื้อหาเกี่ยวข้องกับการอนุรักษ์สภาพของป่าไม้เป็นสำคัญเพื่อเป็นการสร้างสมดุลทางธรรมชาติซึ่งนอกจากจะเป็นแนวทางในการรักษาความเป็นมรดกโลกทางธรรมชาติของผืนป่าดงพญาเย็นเขาใหญ่ ยังเป็นการสนองพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วย
โดยกรมป่าไม้เนี่ยเรามีหน่วยเพาะชำอยู่ทั่วประเทศ สามารถที่จะสนับสนุนกล้าไม้นะครับให้กับทุกส่วนไม่ว่าจะเป็นเอกชนประชาชนหรือว่าหน่วยราชการ ในการที่จะมาขอกล้าจากทางกรมเราไปเนี่ยเพื่อไปปลูกป่า ซึ่งตรงนี้สิ่งที่เราอยากเห็นก็คือในวันต่อจากนี้ไปประชาชนทุกภาคส่วนเข้ามามีส่วนร่วมในเรื่องของการปลูกป่าเพื่อฟื้นฟูสภาพทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมครับ